สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC พี่น้อง ทหารผ่านศึกทุกท่าน พบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิม เราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วง บ่ายๆของทุกวัน สำหรับคลิปนี้ก็จะนำข้อมูลข่าวสารของพี่น้องทหารผ่านศึกมาพูดมาคุยกันนะครับเพราะว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับก็มีพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3บัตรชั้นที่4เนี่ยนะครับเขาก็ได้โทรศัพท์เข้ามาบางท่านก็ส่งข้อมูลเข้ามาทางไลน์บางท่านก็ส่งข้อมูลเข้ามาทางห้องแชทบางท่านนะครับก็ไปฝากข้อคอมเมนต์ตามรายการต่างๆที่ผมได้จัดรายการไว้ในเรื่องเล่าจากสนามรบนะครับหลายคนนะครับก็บอกว่าเป็นยังไงบ้างลุงนนท์ เป็นยังไงบ้างพี่นนท์ เรื่องราวข่าวสารของเงินผดุงเกียรติจำนวน 3,000 บาทที่เคยไปยื่นเรื่องไว้ทางรัฐบาลเขาว่าอย่างไรว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้ผมก็ไปค้นคว้าไปค้นหาข้อมูลนะครับเพื่อ มาพูดคุยมานำเสนอให้พี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3และบัตรชั้นที่4ได้ทราบกันแต่ว่า เงียบกริบพี่น้อง เงียบกริบเหมือนปิงเข้าตูดช้าง เหมือนเป่าสากพี่น้องมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลย นะครับทีนี้ผมก็พยายามติดต่อนะครับคือกับผู้ที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือ 002 นะครับอาสาสมัครทหารพรานอนุรักษ์ชอบสะอาดแต่ว่าติดต่อไม่ได้นะครับก็โทรศัพท์ไปหลายครั้งเหมือนกันนะครับแต่ก็มีข้อมูลข่าวสารออกมาเป็นระยะระยะบอกว่า หลังวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 ให้พี่น้องทหารผ่านศึกเตรียมตัวอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างนั้นเราจะ เดินทางไปที่รัฐสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นนะครับหากไม่มีคำตอบจะไม่กลับว่าอย่างนั้นนะครับจะนอนกินนอนอยู่ที่นั่นเลยนะครับจะเฝ้าดูแลรัฐสภาให้อย่างดีเลยว่าอย่างนั้นนะครับนี่คือข้อมูลบางส่วนนะครับทีนี้ผมก็นะครับพยายามค้นคว้าค้นหาข้อมูลนะครับ มันก็เงียบพี่น้องไม่ได้เจออะไรไม่ได้มีข้อมูลไม่ได้มีความ คืบหน้าใดๆทั้งสิ้นนะครับก็รู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วก็รู้สึกว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ให้เกียรติเรานะครับไม่ให้เกียรติพี่น้องทหารผ่านศึกขณะนี้นะครับเขาก็มุ่งไปทำแต่เรื่องอื่นๆซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับ ทหารผ่านศึกเลยนะครับถึงแม้ว่าในขณะนี้ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยเขาจะมี เรื่องราวข้อมูลที่กองกำลังทหารกะเหรี่ยงเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีทหารพม่าที่จังหวัดเมียวดีของประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับแล้วกองกำลังนเรศวรมีการเคลื่อนกำลังทหารจำนวนมากเข้าไปในพื้นที่นะครับคือเขาก็ยังมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นความสำคัญของทหารนะครับทีนี้ผมก็มาคิดว่าเอ๊ะทำยังไงอยากจะสื่อสารอยากจะพูดคุย กับพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3บัตรชั้นที่4นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เลยนะครับมีแนวคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็มาพูดคุยกับพี่น้องทหารผ่านศึกสักหน่อยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3และบัตรชั้นที่4บัตรชั้นที่1เนี่ยเราไม่ต้องเป็นห่วงเขาพี่น้องนะครับเพราะว่าบัตรชั้นที่1เนี่ยเขามีรายได้มีสวัสดิการมีเงินเดือนนะครับมีเงินเชิดชูเกียรตินะครับเดือนหนึ่งก็ตกเกือบ 30,000 บาท นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีเงินโควต้าลอตเตอรี่อีกล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็พอที่จะมีรายได้อยู่แต่ว่าพวกเราบัตรทหารผ่านศึกชั้นที่2ชั้นที่3แล้วก็ชั้นที่4เนี่ยบางคนนะครับอย่างที่ผมเคยบอกเคยเล่ากับพี่น้องบอกว่านะครับแบกถุงปุ๋ยเนี่ยเดินตามข้างถนนตามข้างทางไปหาคุ้ยเขี่ยขยะมากินเพื่อประทังชีวิต นะครับแต่ว่านะครับทางรัฐบาลไม่ว่าจะยุคไหนไม่ว่าจะสมัยไหนนะครับเขาก็ไม่ให้ความสำคัญพี่น้องทหารผ่านศึกช่วงที่ผ่านมานะครับก็เป็นช่วงที่ รัฐบาล มาจากทหารก็ไม่มีความสนใจนะครับแล้วก็ไม่ใส่ใจพี่น้องนะครับไม่แน่ใจว่า ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับทำไมรัฐบาลทำไมผู้ที่มีอำนาจมีวาสนาได้เข้าไปนั่งในสภาผู้แทนราษฎรเขาจึงไม่เมตตาไม่สงสาร พี่น้องทหารผ่านศึกเลยนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่างกรณีที่กลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยเนี่ยนะครับเขาได้รวบรวม ทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3แล้วก็บัตรชั้นที่4จำนวนมากเนี่ยนะครับแล้วก็ตบเท้าเนี่ยฝ่าเปลวแดดฝ่าสายฝนไปยื่นเรื่อง ที่รัฐสภานะครับแถวถนนสามเสนนะครับทางรัฐบาลทางสภาผู้แทนราษฎรเขาก็ส่งเจ้าหน้าที่ออกมารับในช่วงแรกๆนะครับจากนั้นก็มีขั้นตอนบอกว่าจะต้องทำประชาพิจารณ์ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นได้ร่วมรับรู้ด้วยนะว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับจากนั้นก็ เริ่มทำประชาพิจารณ์โดยผ่านเว็บไซต์ของ สภาผู้แทนราษฎรนะครับตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2567 จนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับรวมระยะเวลาที่ทำประชาพิจารณ์หรือว่าให้พี่น้องแสดงความคิดเห็นทั้งสิ้นเนี่ย30 วันนะครับจากนั้นเรื่องราวข้อมูลข่าวสารต่างๆหายเงียบไปเลยพี่น้องมันหายเงียบหายเข้ากลีบเมฆไปเลยไม่มีหือไม่มีอือไม่มีข้อมูลข่าวสารใดๆหลุดออกมาจากรัฐสภาออกมาจากรัฐบาล นะครับจากนั้นทางกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทย 001 002 แล้วก็อดีตสสเต้ท่านมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับก็ได้รวบรวมพี่น้องทหารผ่านศึกนับพันนาย นะครับก็ตบเท้าเดินทางไปที่รัฐสภาเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2567 ที่ผ่านมานะครับในขณะนั้นทำท่าเหมือนจะดีสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีผู้ใหญ่ในรัฐบาลในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยออกมารับเอกสารออกมาให้คำมั่นสัญญาก็คือร้อยเอกมนัสพรหมเผ่า นะครับท่านก็ออกมารับหนังสือนะครับแล้วก็บอกว่าจะไปทวงถามเรื่องนี้กับทางนายกรัฐมนตรีและจะมีคำตอบให้ไม่เกิน7วันว่าอย่างนั้นพี่น้อง จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับมันกี่วันพี่น้องนะครับเดินทางไปวันที่1เมษายนวันนี้วันที่20 เมษายนนะครับรวมระยะเวลาก็20วันไปแล้วนะครับทางฝากฝั่งของรัฐบาลไม่มีหือไม่มีอือเงียบกริบเลยพี่น้องทางร้อยเอกมนัสพรหมเผ่าก็เงียบกริบพี่น้องนะครับแล้วก็มาบอกว่าอ๋อพวกท่านเป็นอดีตทหารผมก็เป็นอดีตทหารคนหนึ่งเพราะฉะนั้นทหารย่อมรู้ใจทหารดีว่าอย่างนั้นนะครับเป็นการพูดคุยบรรยากาศโอ้ยชื่นมื่นพี่น้องนะครับทำให้พี่น้องทหารผ่านศึกหลายคนหลายท่านเข้าไปรุมล้อมไปถ่ายรูปไปยืนหน้าสลอนเลยนะครับคาดหวังว่าทาง ร้อยเอกมนัสพรหมเผ่าเนี่ยท่านจะดูแลท่านจะไปพูดคุยกับทางฝากฝั่งของนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลของสภาผู้แทนราษฎรให้นะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็เงียบกริบนะครับมีแต่ความฝันฝันลมลมฝันเล่งแรงนะครับพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3บางคนนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ตามท้องทุ่งนะครับพอปล่อยควายออกจากคอกได้ไปนอนใต้ต้นไม้นะครับเอามือ เกยหน้าผากนะครับนอนฝันว่าจะได้ 3,000 ถ้าได้ 3,000 เนี่ยโอ้จะไปทำอะไรดีจะไปซื้อโน่นจะไปซื้อนี่จะไปซื้อวัวจะไปซื้อควายจะนำเงินส่วนนี้ไปซื้ออาหารมาดูแลครอบครัวนะครับก็ฝันกันไปพี่น้องนะครับความฝันต่างๆที่ดูเนี่ยนะครับรู้สึกมันจะเลือนลาง นะครับถามว่าทำไมผมจึงใช้คำพูดว่าเหมือนมันจะเลือนลางเพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้อย่าลืมนะครับทางรัฐบาลไอ้เงินดิจิตอลไอ้เท่าไหร่อ่ะนะครับจำนวน 10,000 บาทนะครับก็ยังไปไม่ถึงไหนไอ้เงิน 3,000 บาทที่ว่าจะให้ พี่น้องประชาชนก็ยังไปไม่ถึงไหนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันยังไปไม่ถึงไหนพี่น้องช่วงนี้มันมีแต่ข้อมูลข่าวสารเรื่องราวของการเมืองโน่นนี่นั่นมันมีแต่เรื่องของผลประโยชน์มันมีแต่เรื่องใครจะได้เป็นรัฐมนตรีใครจะหลุดออกจากรัฐมนตรีมันมีแต่เรื่องว่าตำรวจนะครับชนกันยัดใหญ่ชนกันช้างสารชนกันรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปชนกับทาง ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับฟัดกันไปฟัดกันมานะครับเรื่องปากเรื่องท้องของพี่น้องทหารผ่านศึกมันก็ถูกกลบไปนะครับแล้วก็ไม่มีใครที่จะมาคิดสนใจเลยนะครับเรื่องนี้ก็เลยรู้สึกแปลกๆใจว่าเอ๊ะทำไมนะครับทำไม ทางรัฐบาลไม่ให้ความสนใจนะครับอย่างน้อยๆก็ต้องมีคำตอบออกมาให้ได้นะครับว่า เรื่องที่ไปยื่นเงินพรบผดุงเกียรติของทหารผ่านศึกจำนวน 3,000 บาทเนี่ยจะได้หรือไม่ได้หรืออยู่ในระหว่างการพิจารณามันต้องมีคำตอบให้กับกลุ่มพี่น้องทหารผ่านศึกนะครับไม่ใช่ปล่อยให้เขาแบบเคว้งคว้างรอความหวังอย่าง คือไม่มีความหวังใดๆเลยพี่น้อง นะครับผมดูแล้วฟังแล้วเห็นแล้วทุกข์ใจลำบากใจแทนพี่น้องทหารผ่านศึกถามว่าถ้าหากได้นะครับตัวของผมนนท์ นาวินเองก็ต้องได้เหมือนกันเพราะว่าผมถือบัตรทหารผ่านศึกชั้นที่3อยู่นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหากแม้ว่าไม่ได้นะครับทางรัฐบาลทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ต้องบอกแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้มันไม่มีงบประมาณ นะครับและ หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีเสียงตอบรับกลับมาบ้างนะครับแต่นี้อย่างที่ผมบอกเงียบกิ๊บพี่น้อง เงียบปัน ปิงเขาดากสร้างภาษาอีสานบอกเงียบเหมือนปลิงเข้าตูดช้างเนี่ยนะครับคือตัวมันเล็กนะครับพอกระดึบกระดึบเข้าไปเนี่ยนะครับช้างมันไม่รู้สึกมันไม่หือมันไม่อือนะครับเหมือนกับเป่าสากนี่แหละนะครับเป่าสากเนี่ยจะเป่ายังไงมันก็ไม่ดังหรอกพี่น้องนะครับแต่ว่าเป่าแคนเป่าปีเป่าขลุ่ยต่างๆเนี่ยมันจะมีเสียงดังแต่เป่าสากเนี่ยมันไม่ดัง อย่างกรณีที่พี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2ที่3ที่4นะครับไปยื่นขอรับเงินผดุงเกียรติจากรัฐบาลตอนนี้มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับไม่มีเสียงตอบรับใดๆจาก ฝากฝั่งของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเงียบกริบพี่น้องนะครับหากสถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะครับหากมีการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับผมอยากให้พี่น้องทหารผ่านศึกเนี่ยคิดให้ดีไตร่ตรองให้ดีนะครับไอ้พวกที่ว่าจะให้โน่นจะให้นี่จะให้รองทงจะให้รองเท้าจะให้พวกปลาลงปลาละจะให้อะไรต่างๆเนี่ยก็อย่าไปเชื่อนะครับโดยส่วนตัวผมนี่ผมไม่เคยเชื่อนักการเมืองนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วก็ต้องบอกตรงๆว่าไม่เคยได้อะไรจากนักการเมืองนะครับ ทีนี้ถามว่าวันนี้นะครับมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหม สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมก็คือ ไม่มีเสียงตอบรับจากฝากฝั่งของรัฐบาล ก็ได้แต่บอกว่าพี่น้องทหารผ่านศึกของเราเนี่ยหายใจไว้ก่อนหายใจไว้ก่อนหายใจไว้ก่อนอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายรอก่อน มันจะได้หรือไม่ได้นะครับก็ ต้องรอต่อไป คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาเพิ่มเติมให้พี่น้องได้อีกแล้วนอกจากบอกว่าหายใจไว้ก่อนหายใจไว้ก่อนอย่าเพิ่งด่วนตายรอก่อนรอก่อน พูดได้เพียงเท่านี้จริงๆขอบคุณครับสวัสดีครับ